สวัสดีค่ะพลอยเองค่ะ <laughs> วันนี้เราอยู่กับพลอยแล้วก็เจยุ้ยคนสวยคนเก่งของเรา วันนี้เราลองมากินบุฟเฟ่ชาบูหมูคุโรบุตะที่ Umenohana กัน น้ำจิ้มที่นี่จะมี2แบบเท่านั้น จะมีแบบน้ำจิ้มงาแล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วสำหรับน้ำจิ้มซีอิ๊วสามารถที่จะใส่ต้นหอมซอยกับไชเท้าบดสับละเอียดมั้งลงไปด้วยนะ สำหรับเมนูที่อยู่ในบุฟเฟ่ ก็จะมีไข่ตุ๋น โซบะ ซุปมิโซะ ข้าวสวย ผักดอง signature สลัดของเขา และที่เราชอบมากๆก็คือขนมจีบเต้าหู้ คือมันอร่อยมาก เราสั่งประมาณ10ใช่10ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มที่เขาให้มาคือดีมาก มิเนโอกะเมนูที่โด่งดังของร้านนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะ คือแบบอร่อยมาก เมื่อกี้10อ่ะ อันเนี้ยน่าจะ20อ่ะ เพราะว่าชอบกินทั้ง3คนเลย อร่อยจริงๆ ในส่วนของหมูคุโรบุตะ ถ้าเราจะไม่ผิดนะ น่าจะมี3ส่วน มีสันคอ 3ชั้น แล้วก็สันใน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรากินอะไรไปบ้าง เพราะว่าตอนสั่งอ่ะจะเป็นพลอยกับเจยุ้ยที่สั่ง ก็ตามในคลิปเลยนะทุกคน เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า ที่นี่เขาบอกว่าเขาใช้หมูคุโรบุตะจาก Kagoshima ซึ่งเป็นที่แรกในไทยเลยนะ ซึ่งหมูที่นี่เนี่ยเหมือนกับเขาจะได้รับการเลี้ยงดูแบบไม่เครียด ทำให้เนื้อหมูเนี่ยออกมาเนื้อหวานอร่อย เวลาทานก็เอาผ่านน้ำ 2-3 ทีก็พอนะ เพราะว่าเขาสไลด์หมูมาบางมาก เดี๋ยวหมูอ่ะจะแข็งเกินแล้วก็เสียรสชาตินะคะทุกคน ในส่วนของผักที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นเซต แต่ว่าเพื่อนๆสามารถแจ้งพนักงานได้ว่าอยากจะกินผักอะไรหรือไม่กินผักอะไร แต่ว่าที่ต้องสั่งเลยนะก็คือฟองเต้าหู้ เพราะที่เนี่ยเขาดังเรื่องเต้าหู้ เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะ เพราะมันอร่อยมาก สำหรับเราความเห็นส่วนตัวเลยนะ เราคิดว่าที่เนี่ยทำอาหารรสจืดมาก คือเราอาจจะเป็นคนที่ทานอาหารติดรสจัดแล้วก็เค็มด้วยแหละ แต่สำหรับเราอะหมูอะถึงมันจะมีรสชาติอ่อนๆของมันอยู่แล้วอะนะ แต่ขนาดจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วอะมันก็ยังอ่อนไปอะแต่ว่าถ้าใครอะชอบอาหารที่มันแบบว่ารสชาติไม่จัดจ้านละมุนละมุนหน่อยนะ เราก็แนะนำให้ลองมากินที่นี่เลย ส่วนคุณภาพของหมูอะไม่ต้องพูดถึง เราคิดว่าเขาอะใช้หมูคุณภาพที่ดีจริงๆ แล้วการสไลด์ของเขาอะก็ช่วยทำให้รสชาติของหมูอะมันออกมาได้ดีขึ้นแต่ก็จะย้ำอีกครั้งนะว่าเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของเรา สำหรับเมนูอื่นๆในเมนูอ่ะอย่างที่เราบอกเลยอร่อยแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไข่ตุ๋นมิโซะซุปแม้กระทั่งตัว pickle อ่ะผักดองอ่ะยังอร่อยเลยกินกับข้าวคือแบบว่าฟินอ่ะแล้วก็ไอตัวมิเนโอกะกับขนมจีบเต้าหู้นี่คือเราให้เลยว่า2อย่างนี้ the best แค่ได้ไปกินเป็น10จาน20จานของ2อย่างเนี้ยก็คือคุ้มแล้วอ่ะในส่วนของราคาก็สูงอยู่นะ ราคาคนละประมาณ 2,150 บาทบวกๆ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเลยนะคะ ของหวานที่นี่จะเป็นไอติมมีให้เลือก2รส วานิลา แล้วก็ชาเขียว อันนี้เป็นเมนูทั้งหมดที่เพื่อนๆสามารถสั่งได้ในบุฟเฟ่ต์นะคะ และอย่างที่บิ่มบอกนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของบิ่มส่วนตัว บางทีรสชาติคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ เพื่อนๆลองไปกินกันดู แล้วค่อยมาเม้นบอกกันนะว่าอร่อยแล้วก็ชอบไหม วันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ร้านหน้า สวัสดีค่ะ